หลายๆคนคงเคยได้ยินมากับเรื่องของการอดอาหารล้างพิษใช่ไหมคะ และอาจเกิดคำถามขึ้นมาในใจมากมายหลายคำถามเลย บางคนอาจเคยได้ยินคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้มาบ้าง ในที่นี้อยากให้ทำความเข้าใจและไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กระจ่างกันค่ะจริงๆแล้วนะคะ
จริง
โดยทั่วไปร่างกายเมื่อรับอาหารเข้าปาก กระบวนการย่อยก็จะเริ่มต้นขึ้น อวัยวะต่างๆทำหน้าที่บดเคี้ยวย่อยและก็ดูดซึมแร่ธาตุเพื่อนำไปใช้หล่อเลี้ยงค่ะ ส่วนที่เหลือจะถูกส่งต่อไปสู่กระบวนปลายทางเพื่อรอการขับออกมานั่นเอง โดยค้างไว้ที่ลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่ระบบการขับถ่ายของร่างกายเป็นปกติสม่ำเสมอ
ถ้า
ของเสียก็จะถูกทิ้งค้างไว้ในร่างกายในปริมาณที่ไม่มากนักนะคะ ซึ่งไม่ยากต่อการกำจัดและก็จัดการนะคะหากช่วงไหนที่ร่างกายของเราอ่อนแอ
แต่
ระบบร่างกายอาจไม่ทำงานไปตามปกตินะคะ ของเสียเหล่านี้ก็จะถูกดูดซึมนำกลับมาในร่างกาย ส่งผลต่อร่างกายโดยตรงค่ะโดยทั่วไปนะคะ
โดย
แม้ว่าคุณจะมีระบบขับถ่ายที่ดีเลิศเลย แต่เคยคิดบ้างไหมคะว่าหากคุณนำน้ำสะอาดใส่ลงไปในแก้วเปล่า1ใบ แล้วทิ้งไว้เมื่อผ่านไปสัก 2-3 วัน คุณลองสังเกตที่แก้วดูนะคะ จะเห็นคราบบางๆติดที่แก้วน้ำ เท่ากับปริมาณน้ำที่ลดลงไปเลย ผนังของลำไส้เองก็เช่นกันนะคะ เมื่อมีของเสียทิ้งค้างไว้ในลำไส้ รอบผนังย่อมมีไขมันที่ย่อยสลายไม่หมด และตกค้างอยู่ในของเสียที่รอการขับถ่ายนานวันเข้านะคะ
ยิ่ง
คราบที่เกาะนั้นก็จะยิ่งติดแน่นและตกค้างอยู่ในลำไส้ การที่จะทำความสะอาดผนังลำไส้ก็คงต้องอาศัยกระบวนการที่จะช่วยชำระล้างเพื่อให้ร่างกายสะอาดอย่างที่คุณต้องการนะคะ วิธีการเหล่านี้จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากใดๆเลย เพียงแต่แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคค่ะ แล้วหาเวลาว่างๆเพียง 1-3 วันต่อเดือน ให้ร่างกายได้ขจัดสิ่งตกค้างออก เพียงงดการบริโภคอาหารทุกชนิดค่ะช่วงเริ่มต้นนั้นนะคะ
ใน
อาจจะดื่มน้ำสะอาดอุ่นๆในตอนเช้าหลังจากตื่นนอนสัก2แก้ว ลดพฤติกรรมที่ต้องใช้พลังงานมากๆ ไม่บริโภคอาหารทุกชนิดเลยงดเลยนะคะ ดื่มแต่เพียงน้ำเพียงอย่างเดียวเลย เมื่อกระบวนการขับถ่ายของเราทำงานแล้วเนี่ย ให้สังเกตของเสียที่ขับถ่ายค่ะ จะรู้สึกได้เลยว่ามันมีกลิ่นแรงพอสมควรเลย เมื่อผ่านวันแรกไปแล้ว เราจะรู้สึกสบายตัวขึ้นค่ะ ช่วงต้นของการ ดื่มอาจจะดื่มน้ำผลไม้นะคะ หรือน้ำสมุนไพรอุ่นๆด้วยก็ได้ แล้วเลือกวันอดล้างพิษเพียง1วันนะคะ เลือกที่คุณมีเวลาว่าง และก็สามารถอดทนกับความต้องการอาหารทนหิวได้นะคะ แล้วเราก็อาจขยายเวลาโปรแกรมเพิ่มเป็น3วันก็ได้นะคะ อาจจะทำประมาณเดือนละ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราจะได้ฟื้นฟูค่ะ